รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงรายเดือนนะครับ ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ เรียกว่าในเดือนนี้เนี่ย มีเหตุการณ์สำคัญนะครับที่เรียกว่าเป็นในรอบ สิบแปด ปี ก็คือดาวพระราหูจะมีการย้ายราศีนะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับว่าดาวพระราหูย้ายเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรกับทุกคนนะครับ เนื่องจากว่าดาวพระราหูเนี่ย เป็นเทพแห่งการพลิกชะตาได้เลยนะครับ จากร้ายกลายเป็นดี จากดีกลายเป็นร้ายนะ หลายคนนะครับที่มีดาวพระราหูเนี่ยไปเข้ากลุ่มดวงชะตาหรือไปเล็งดวงชะตาเนี่ยก็ได้รู้ฤทธิ์ของดาวพระราหูกันไปแล้วนะครับ ว่ามีการมัวเมาลุ่มหลงยังไง บางคนจิตใจเนี่ยนะครับ ก็จะไปผูกพันกับอะไรบางอย่าง แล้วก็ติดลูปอยู่อย่างนั้นนะตลอดทั้งปีเลยนะครับ แม้กระทั่งตัวผมเองด้วยนะ เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยก็ไปเข้าเรือนสุภะของผมนะ ก็ทำให้จิตใจของผมไปผูกกับอะไรบางอย่างวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห เหนื่อยกันเลยทีเดียวนะ ต้องรีบไปดูนะครับ คลิปดาวพระราหูย้ายนะครับ ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญนะครับ ดาวพระพุธจะมีการเสิร์ชนะ เสิร์ชสองครั้งเลยนะครับ เรียกว่าต้นเดือนกลางเดือน ฉะนั้นเสิร์ชแปลว่าการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะ ใครที่มีความเกี่ยวข้องกับดาวพระพุธนะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ไปอย่างรวดเร็วนะ มีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะชาวเมถุนและชาวกันนะครับ เพราะดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมถุนและก็ลัคนากันนะครับ มีดาวพระอาทิตย์นะครับจะมีการย้ายราศีในช่วงกลางเดือน ซึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับก็เป็นดาวที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะฉะนั้นเมื่อดาวพระอาทิตย์มีการขยับย้ายเนี่ยก็จะเกิดผลกระทบนะครับต่อเนื่องไปทุกลัคนาเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้เตรียมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูกันเลยครับว่าแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไร ลัคนาสถิตเมษมีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ ในเดือนนี้ชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร เรียกว่ามีความโดดเด่นมากเลย เรื่องจากดาวพระอังคารเนี่ยนะครับ ไปเป็นมหาอุดนะครับ อยู่ที่เรือนการงาน แล้วก็มีดาวพระศุกร์นะครับ ที่เป็นเทวีโชคด้วย เป็นคู่มิตรกันด้วยนะครับ มารวมกันอยู่ที่เรือนการงาน ฉะนั้นเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับ แล้วงานเนี่ยจะมีการโดดเด่นมากนะ ดาวมหาอุดมีกำลังมาก ดาวมหาอุดเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็น เอ่อ โอ อาร์ มากนะ เปรียบเสมือนเป็นแสงสว่างแบบสปอตไลท์เลย ฉายเข้าไปที่การงานนะครับ บางคนอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งงานนะ บางคนอาจจะได้เดินทางไกลในเรื่องของงาน บางคนเดินทางไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็จะขับเคลื่อนเรื่องงานต่างๆ โดดเด่นมากนะครับ เรียกว่ามีความรับผิดชอบในงานมากขึ้น มีอะไรเกี่ยวกับงานมากขึ้น บางคนได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้างานต้องดูแลลูกน้อง บางคนแตกบริษัทออกไปเลยนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสแตกบริษัทนะครับ อย่างเงี้ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานจะมีความโดดเด่นนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยมีกำลังโดดเด่นมากเลย เป็นตำแหน่งเทวีโชคนะ เทวีโชคก็เรียกว่าเป็นน้องๆพระราชาเลยล่ะนะ ฉะนั้นมีโอกาสได้เงินแบบง่ายๆนะ แล้วไปอยู่ที่เรือนการงานเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าเงินสร้างงานงานสร้างเงินอย่างเงี้ยนะครับ บางคนอาจจะต้องอัดฉีดเม็ดเงินลงไปในงาน แล้วงานก็จะตอบสนองกลับมาเป็นกระแสเงินสดให้กับตัวเราเองนะครับ ซึ่งตรงนี้มีความโดดเด่น มีโอกาสได้ใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายใจนะครับ ใครต้องการร่วมหุ้นร่วมทุนนะ ต้องการหาแหล่งทุนนะ จะมีโอกาสสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ เรียกว่ามีโอกาสเสี่ยงโชคตลอดทั้งเดือนเลย เพราะดาวพระศุกร์เป็นเทวีโชคเนี่ยนะครับ เรียกว่าจะมีการหมุนเวียนของการเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้สบายใจนะครับ บางคนได้คอมมิชชั่น บางคนได้เงินที่ที่เป็นเงินทอนค้างจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสได้แบบง่ายๆนะครับ การเงินนะ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุ สุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปี จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท opendao หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
การลงทุนนะครับ ชาวลัคนาสถิตเมษเดือนนี้ ลงทุนได้สองจังหวะ สองแบบนะ ก่อนวันที่ สิบห้า มีนาให้ลงทุนแบบระยะสั้นนะ จำไว้ให้ดีนะครับ ถ้าใครอยากลงทุน ลงทุนนี่หมายถึงในหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ ลงทุนระยะสั้นก่อน สิบห้า มีนา แต่พอหลัง สิบห้า มีนาแล้ว ให้ลงทุนแบบระยะยาวนะครับ ท่านจะลงทุนคริปโตเคอเรนซีจะลงทุนแบบหุ้นได้หมดเลยนะ เรียกว่าพอหลัง สิบห้า ถือยาวจะมีความโดดเด่น สามารถทำกำไรได้ดีนะครับหุ้นเนี่ยนะครับก็เน้นในกลุ่มสื่อสาร อุปกรณ์การแพทย์อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะโดดเด่นนะครับ ใครที่ลงทุนคริปโตเคอเรนซีนะครับ ตอนนี้เรียกว่าโดดเด่นเหลือเกินนะครับ เป็นกระแสนิยมในในโลกออนไลน์เลยนะตอนนี้นะ ก็ให้เน้นลงทุนในอุตสาหกรรมโลหะ อุตสาหกรรมหนักนะ คือวิธีดูก็คือดูเหรียญสกุลเงินนั้นๆนะครับว่าเขาทำธุรกิจด้านไหน และเขาออกเหรียญอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เน้นไปที่กลุ่ม ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ใครที่ลงทุน ในกลุ่มตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสทำกำไรได้ดี แล้วทำอย่างที่บอกเนี่ยระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ เลือกเอาในช่วงเวลานะครับ ใครที่อยากลงทุนทำธุรกิจนะ ธุรกิจตัวเองหรือธุรกิจแฟรนไชส์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้เลือกธุรกิจเกี่ยวข้องกับสุขภาพ หรืออาหารเสริม หรือเป็นธุรกิจอาหารที่กินเข้าปากอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำเงินได้ในอนาคตที่ดีนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ย จะมีความโดดเด่นในเรื่องของงาน และมีความสำคัญคือต้องทำงานแข่งกับเวลา ตรงนี้หัวใจหลักของเดือนนี้เลยนะครับ ฉะนั้นใครที่เตรียมแผนงานเอาไว้นะ ท่านเตรียมจัดการเอาไว้ให้ดีๆเลย เพื่ออะไร เพื่อแข่งกับเวลา จะต้องส่งให้ทันเวลานะ และจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่นะ เปลี่ยนระดับของงานเลย เลเวล เปลี่ยนเลเวล เปลี่ยนชีวิต บางคนถึงขั้นเปลี่ยนไทม์ไลน์ของชีวิตเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องแข่งขันกับเวลานะ แข่งขันกับคนบางคนนะ บางท่านอาจจะแตกลายธุรกิจใหม่ มีความรับผิดชอบในงานมากขึ้นนะครับ มีความรับผิดชอบ และได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ได้รับความร่วมมือจากบริวารนะครับ ทั้งที่เหนือกว่าและด้อยกว่านะครับ ตรงนี้เรียกว่าจะเป็นความท้าทายใหม่ๆในงานนะครับ แต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีนะครับ ท่านก็เน้นเทคนิคที่ผมบอกไปก็ทำงานแข่งกับเวลาละกันนะ หรือบางทีเนี่ยเรายังไม่ต้องรีบส่งแต่ทำตามที่ผมบอกคือทำให้เสร็จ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 เตรียมส่งได้ทันที เจ้านายเรียกเมื่อไหร่ส่งได้ทันทีอย่างเงี้ยนะครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ความรักนะครับ ความรักเนี่ยมีความหวานชื่นปะปนไปกับความกดดันนะ บางคนที่มีคู่แล้วนะครับ ก็อย่าไปงองแงคู่ของเรามาก คู่กำลัง วุ่นวายอยู่กับการงานนะ เพราะอย่างที่ผมอธิบายมาเนี่ยงานเขาจะวุ่นหน่อยนะ ฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้นะครับ ก็อย่าไปเอาแต่ใจอย่าไปอะไรบ้าง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทะเลาะงองแงกันนะ เนี่ยเรียกว่าคนที่มีคู่ก็ปะปนไปกับความกดดันอะไรบางอย่างนะครับ คนที่ไม่มีคู่มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจนะครับ ที่ดีลงานด้วยกันทำงานด้วยกันนะ แต่ก็มีความกดดันเช่นกันว่าอาจจะเป็นความแตกต่างเรื่องอายุแตกต่างกันมาก หรือเป็นความแตกต่างในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน บางคนเป็นผู้บริหารระดับสูง เอ๊ะมาจีบเราเพิ่งเข้าทำงาน อะไรอย่างเงี้ยก็กดดัน เอ๊ะทำไมโอ้มันแตกต่างกันขนาดนี้จะเอาดีไม่เอาดีอย่างเงี้ยนะครับ อ่า มันก็จะเกิดความแตกต่างอย่างนี้ สุขภาพนะครับในเดือนนี้เนี่ยครึ่งเดือนหลังเนี่ยให้อย่าโหมงานหนักมากให้ระมัดระวังในเรื่องของการปวดหัวไมเกรน ระมัดระวังในเรื่องของโรคทางเดินหายใจนะครับ โดยเฉพาะเรื่องโควิดนะ ปรับดวงเสริมชะตานะครับ ชาวลัคนาสถิตเมษนะครับ ในเดือนนี้ให้ไปถวายหลอดไฟนะ โคมไฟนะ โคมประทีปต่างๆ ไปเติมน้ำมันตะเกียง อย่างนี้นะครับ ฝึกอุทิศบุญแบบ สามห้าแปด เพื่อเสริมชะตาตัวเองนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็ไปดูช่อง YouTube ผมนะครับ Playlist ธรรมะธรรมนิมิตนะครับ อี พี ที่แปดนะครับ เลขมงคลนะครับ ผมเตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลย ส่วนใครอยากจะนำไปเสี่ยงโชค ท่านสามารถนำไปเสี่ยงโชคได้นะครับ ใครอยากเสี่ยงโชคก็ดูรายการเกี่ยวกับโชคด้วยนะครับ กด playlist เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดูโชคใหญ่เงินทับตัววิเคราะห์ดวงดาววงล้อเสี่ยงทายนะ เลขนี่เข้าทุกงวดเลยนะครับ ท่านไปดูย้อนหลังเป็นปีๆได้นะ ตัวเลขมงคลนะครับ ห้า สี่ แปด เจ็ด สอง ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมมากดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ให้เป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ย ท่านจะได้รับชมได้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจด้านโหราศาสตร์ มาติดตามเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ จะเป็นโหราศาสตร์เป็นความรู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับดวงดาว หรือเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเอาโหราศาสตร์มาช่วยอย่างไร ติดตามกันได้ที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ เสร็จแล้วถ้าอยากจะติดตามผมผลงานของผมนะครับ ผมไปทำพิธีกรรมที่ไหนมีบทสวดมนต์อะไรทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ ในเรื่องของที่ปรึกษาธุรกิจด้วยก็ติดตามกันได้ที่เพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับ ในเรื่องราวของผมทั้งหมดจะรวมไว้ที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม ดอท เน็ต นะครับ ส่วนใครที่สนใจเรื่องธรรมะล้วนๆเลยนะ อยากจะได้บทสวดมนต์ อยากได้เสียงสวดนะครับ หรือโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆกับผมเนี่ยนะครับ จะมีช่อง YouTube นะครับ สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับ เป็นช่อง YouTube นะครับ ท่านไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้ว และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะมีเกี่ยวกับธรรมะนะครับ มีการสอนธรรมะปฏิบัติ มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ท่านก็เข้าไปกดติดตามกันไว้นะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือใครอยากพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับ จะมีกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ให้ท่านกดลิงก์และเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ คุยกันได้ทุกวันคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ยกเว้นเรื่องเดียวคือมาถามดวงว่าดวงเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ จะมีให้ในไลฟ์นะ ท่านไปดูกันในไลฟ์นะครับ ไปถามกันในไลฟ์ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ